ให้เด็กๆระบายสีภาพ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และยานอวกาศให้สวยงาม และตัดภาพปะติดมาแปะตามรอยปะค่ะ มีภาพเป็นเงาๆอยู่ 3 ภาพใช่ไหมคะ และด้านล่างของกระดาษก็จะมีภาพ 3 ภาพให้เด็กๆระบายสี ระบายสีเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆตัดตามรอยปะค่ะ เดี๋ยวเรามาทาบนะคะว่าภาพไหนอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้คือดวงอาทิตย์คุณนัทก็จะวางไว้ตรงนี้ค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ โอ้ พอดีเลย ต่อไป อันนี้คือดวงจันทร์ค่ะคุณนัทก็จะวางไว้ตรงนี้ อันนี้คือจรวดค่ะ คุณนัทก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาแปะกาวกันค่ะ เวลาทากาวนะคะ ทาบางๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปะลงไปเลยค่ะ ตามรอยเลยค่ะ อันนี้ดวงจันทร์นะคะ อันนี้ยานอวกาศจรวดนะคะ เราก็ปะทับไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆฝึกระบายสีแล้วตัดกระดาษด้วยนะคะ